สวัสดีค่ะพี่น้อง มามามื้อนี้พามาอ่อมไส้กรอก อ่อมไส้กรอก อ่อมไส้กรอกใส่บักหุ่ง สากมือเด้ออย่าลามาก เฮ็ดกิน เจ้าของ บักพริกลงไป ต้มไส้กรอกบักพริกลงไปก่อน น้ำก้นครกเด้อบัดนี้ น้ำที่เราต้ม
เออเดี๋ยวแม่ตอบแม่
ผงนัว
อ่ะเย็นแล้ว
ผงนัว พี่น้องเจ้าเห็นบ่ เจ้าบ่เห็นเดี๋ยวข้อยเฮ็ดกล้องใหม่กันนะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ บ่เห็น โอเคที่เนี่ยเห็นแล้ว
มึงไม่ไปหาแม่จ๋าหรอก
ข้อยสิบี้ไส้กรอกเด้อบัดทีนี้เด้อพี่น้องไส้กรอกอีสาน
ไอ้ก้อง
เสียงลูกข้อยก็งอๆแงๆอยู่ ลอกเยื่อภายนอกมันออก
อ้าวแค่นี้ก็บ่ยื่นดอกอ้าว
ใส่ผงนัวใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็บักหุ่ง ผักอีตู่ ต้นหอม
ไม่ได้ทำ
อ่ะ ข้อยหั่นเอาหัวหอมใส่ก่อน เพื่อมันสิสุกสิเปื่อยหัวมันสุกยาก ยามอัดคลิปบ่อึดแต่เสียงรบกวนเด้อพี่น้องเกลือ หูมันบ่ค่อยออกมันตัน น้ำปลาร้านิดหน่อย เดี๋ยว อันนี้คือบักหุ่งเด้อพี่น้องบักหุ่งที่ข้อยยำแล้ว เฮ็ดให้มันเปื่อยๆ ก็บ่เปื่อยปานใดดอก บัดทีนี้เราก็สิท่าให้มันสุกเด้อพี่น้องเด้อข้อยก็สิมาใส่ผักอีตู่ ต้นหอม หลังจากอัน หม้อเดือด ได้สักพักหนึ่งข้อยก็สิหั่นนั่นต้นหอมใส่เด้อพี่น้องเด้อ อาจสิมีเสียงรบกวนแทรกแหน่เด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัย ต้นหอมแล้วแล้วข้อยก็สิใส่ ผักอีตู่แต่ว่าเป็นผักอีตู่ข้อยปลูกเอง มันก็สิมีแต่ดอกตัดให้มันอันนั้น แตกสาวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไป คนบัดทีนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เด้อเดี๋ยวขอให้เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ หน้าตาก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะจ้าอ่อมไส้กรอกมากินข้าวนำกันเด้อจ้า